สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ 21 Shotgun ข่าวสั้น 8 นาที เย่ <laughs> นะครับก็วันนี้เป็นประจำนะครับวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับก็หวยออกแล้วนะทุกคนวันนี้วันหวยออกนะครับใครที่รอลุ้นเสี่ยงโชคตรงนี้อยู่ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับแต่เหมือนเดิมนะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ PK24 นะ PK24 นะครับก็พี่ๆคนไหนนะครับชอบการแข่งขันเดิมพันก็สามารถแอดไลน์นะครับไปได้เลยที่ @PK24 นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ทุกคนก็วันนี้ต้องบอกว่าข่าวที่เตรียมมาเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พยายามหาที่มันน่าสนใจแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์จริงๆอ่ะเอามาแชร์กันนะครับ อันแรกเลยก็ต้องเป็นเรื่องนี้แหละครับที่มันน่าจะเรียกว่าไงใหญ่ที่สุดแล้วนะครับก็คือนี่อันนี้ ที่อยู่ข้างๆ <laughs> Vision Rwanda นะครับนะก็ เราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วกับแฟนปืนของเรานะครับที่เป็นสปอนเซอร์อยู่ตรงบริเวณแขนซ้ายของเรานะ Vision Rwanda เนี่ยนะครับเขาเซ็นสัญญากับทีมเราเนี่ยนะ ถึง กี่ปีปะ4 ปี นะครับ4 ปี จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณปีละ10 ล้านปอนด์นะครับนะกลมๆ10 ล้านปอนด์ นั่นแหละคือเขาก็เซ็นสัญญากับเรามา4 ปีจนถึงตอนนี้ผ่านมาประมาณ 2-3 ปีแล้ว นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือเหมือนกับว่า Vision Rwanda เนี่ยมันมีปัญหา อยู่ในส่วนของการตรวจสอบนะครับนะเพราะว่า มันก็มีข่าวลือออกมามากมายนะครับนะเป็นทั้งการตั้งข้อสันนิษฐานเป็นการตั้งคำถามนะครับว่าเฮ้ย มันผิดกฎหรือเปล่ามันไม่โอเคหรือเปล่ากับ Vision Rwanda คือเหมือนกับว่ามันเป็นองค์กรที่เขา ตั้งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำขึ้นมาเพื่อ support ประเทศรวันดาดึงดูดการท่องเที่ยวนะครับให้คนมาประเทศรวันดาเยอะๆนั่นนู่นนี่แต่ว่ามันดูไม่ค่อยเคลียร์ มันดูไม่ค่อยเคลียร์นะครับนะด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆ10 ล้านซึ่งมันไม่ได้มีแค่ทีมเราทีมเดียวไงมันยังมีทั้งเปเจยังมีทั้งบาเยิร์นอีกอะไรอีกนะครับคือค่าใช้จ่ายตรงนี้ในการโปรโมทเนี่ยมันเยอะมากๆซึ่งมันก็ คนในประเทศเขาหรือบรรดาคนที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบเนี่ยก็มีการตั้งคำถามว่าแบบเฮ้ยมัน สูงเกินจริงหรือเปล่านะครับรวมไปถึงการที่รู้สึกว่า ถ้าเกิดเอาเงินตรงเนี้ยนะครับนะ มา support ด้านอื่นๆในประเทศเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์มากกว่านะครับซึ่งก็เป็นเรื่องเป็นราวกันไปแต่ว่าณตอนนี้ The Athletic UK เนี่ยเขาออกมาอัปเดตนะครับเขาก็บอกว่าแม้ว่าตอนนี้มันจะมีเรื่องอะไรตรงนี้อยู่ก็ตามนะครับแต่ว่าสโมสรเรานะอาร์เซนอลนะครับยังไม่มี plan ที่จะยกเลิกสัญญากับ Vision Rwanda นะครับก็คือก็ยังคงจะใช้ต่อไปแหละนะครับตามที่มันเซ็นกันไว้ตั้งแต่สัญญาฉบับแรกนะครับแต่ว่าพอ หมดรอบนี้แล้วเนี่ยจะต่อไหมหรือจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องมารอดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าณตอนนี้มันมีปัญหาตรงนี้อยู่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยนะครับ Vision Rwanda เนี่ยกับทีมเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ เยอะไหมอ่ะ10 ล้านปอนด์ต่อแขน 1 แขนที่เขาใช้กัน คือผมไม่ชัวร์นะครับว่าทีมอื่นเนี่ยหรือว่าเจ้าอื่นเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ10 ล้านปอนด์ดูแล้วน่าจะเป็นเงินที่มีปัญหาพอสมควรเหมือนกัน คือเยอะพอสมควรแหละ นะครับ ก็อ่ะรอดูกันก็แล้วกันนะครับว่าลูกค้าของเรารายนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับนะกับวิชั่นลาวันด้านะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็มากันที่ทีมชาติหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโปรแกรมทีมชาติอย่างที่เราทราบกันเนาะแน่นอนว่ามันก็มีการลงเตะนะครับ ทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กแหละนะครับ เมื่อคืนนี้ทีมชาติอังกฤษชุดเล็ก U19 นะ ก็มีโปรแกรมลงเตะด้วยนะครับนะเป็น ทีมชาติอังกฤษนะครับนะก็เจอกับโรมาเนียนะครับ แล้วก็อังกฤษก็เฉือนหวิวนะครับเฉือนหวิวโรมาเนียไป 6-0 นะครับ เฉือนสบางเชียวเวนแขนขาดไปข้างหนึ่ง 6-0 นะครับ ซึ่งที่มันน่าสนใจก็คือในเกมนี้นะอามาริโอ เคอร์เซอร์ดูเบอรี่นะครับ นักเตะเราเนี่ยนะไอ้นิวซาก้าที่หลายคนเรียกกันเนี่ยนะครับ ได้โอกาสลงเล่นด้วยนะ ในนาทีที่ 60 นะครับนะ แล้วก็ ยิง 1 จ่าย 1 ด้วย มีผลงานนะ มีผลงานนะครับ แล้วก็นอกจากดูเบอรี่แล้วเนี่ยนะครับ ยังมีลีโนซูซ่าด้วยนะ แบ็กซ้ายของเราที่ลงเล่นด้วยเช่นกันในเกมนี้นะครับ ก็เป็น 2 คนแหละนะครับ ของเฮลเอ็นในตอนนี้ที่ได้ติดทีมชาติชุด U19 ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับนะกับอามาริโอ เคอร์เซอร์ดูเบอรี่นะครับ แล้วก็มากันที่ อันนี้ดีกว่าทุกคน คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ กับกรานิตชาก้านะ ก็ล่าสุดนะครับกรานิตชาก้านะเพิ่งทำสถิติทุกคน สถิตินะครับ เป็นนักเตะที่ลงเล่นให้กับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาล นะครับนะแซงหน้าใครมาไม่รู้แหละนะครับ แต่ตอนนี้เขาคือโนหนึ่งเขาคือเบอร์หนึ่งแล้วนะครับนะกับชาก้าซึ่ง ก็ยินดีด้วยนะครับชาก้าเองก็เป็นคนที่ทุ่มเทมาตลอดอยู่แล้วนะกับทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะครับ ซึ่งก็ ไอสถิติอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งชาก้าก็ยังคงเล่นได้สบายๆอ่ะ สบายๆอยู่แล้วแบบอยู่แล้วเลยอ่ะนะครับ ก็ ยินดีด้วยนะกับกาลิชาก้านะครับ เย่ แล้วก็มากันที่ข่าวต่อไปฮะเป็นทีมชาติบราซิลนะ อันเนี้ยตอนแรกที่ผมไม่เห็นนะ ผมยอมรับเลย คิดในใจเลยว่าแบบ บราซิล มึงประชดกูปะเนี่ย มึงกวนตีนกูปะเนี่ย <laughs> คือล่าสุดนะครับบราซิลเนี่ยเขาก็ออก Official Statement มาเลยนะแถลงการออกมาเลยนะครับ บอกว่ากาเบรียลเชซุสนะเขาจะพักอยู่ที่สนามซ้อมของทีมในเกมกับ ใครวะ เกมกับโคลัมเบียป่ะ ล่าสุดที่จะเตะเกมแรกเนี่ยนะครับนะว่าเชซุสเนี่ยจะไม่มีส่วนร่วมนะครับนะโดยเขาจะอยู่ที่สนามซ้อมนะพร้อมกับนักกายภาพบำบัดนะที่ชื่อว่าชาวคอสตานะครับแล้วก็เทรนเนอร์ที่ชื่อว่ามากินยอสแล้วก็แพทย์นะครับที่ชื่อว่าฟิลิปเป้คาริตนะครับ เพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายต่อไป แล้วก็ปรับสภาพร่างกายต่อไปให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็คาดหวังว่าเชซุสเนี่ยจะพร้อมในเกมนัดที่ 2 ที่จะเจอกับอาร์เจนตินา นะ ก็อย่างที่บอกว่าที่ผมตีความไปว่าแบบเอ้ยมึงกวนปะเนี่ยเพราะเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันมีการตั้งคำถามไงว่าแบบเฮ้ยเชซุสมันมีอาการบาดเจ็บนะมึงจะเรียกไปทำไมวะ ไม่ปล่อยให้แบบให้เขาพักนั่นนู่นนี่ ทีนี้มันก็เลยแบบอ่ะทีเนี้ยกูเลยประกาศไปเลยว่าแบบเนี่ย กูไม่ได้ใช้แล้วก็ให้มันอยู่กับหมอกับเทรนเนอร์กับแพทย์ <laughs> ครบเลยก็อ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแหละแล้วกันนะครับมีคนเก่งๆอยู่รอบตัวแบบนั้นก็น่าจะ ทำให้กลับมาฟิตได้เร็วอยู่แล้วนะครับกับกาเบรียลเชซุสนะครับนะ รอดูกัน แล้วก็มากันที่เลอันโดทอสซาดีกว่านี่นะครับทอสซานี่ก็เขาก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับถึงหลากหลายประเด็นเนาะผ่านสโมสรอาร์เซนอลนะครับ ทอสซาเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่มันน่าสนใจนะครับของบทสัมภาษณ์เขาบอกประมาณว่า สำหรับผมเนี่ยผมถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะผมค่อนข้างที่จะมีความผ่อนคลายนะครับนะสำหรับผมมันค่อนข้างง่ายผมก็แค่โฟกัสกับฟุตบอลแล้วก็ enjoy the game นะครับนะนั่นคือทั้งหมดที่ผมสนใจ ถ้าคุณสามารถอยู่ในสนามนั้นและสามารถมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับแฟนๆได้มันคือสิ่งที่ผมจะทำและมันคือความรู้สึกที่ดีที่สุดนะครับ ความผิดพลาดของผมเนี่ยนะมันยังบอกว่าเอ้ยผมยังต้องดีมากขึ้นกว่านี้ผมยังจะต้องไปต่อนะครับ ตอนที่ผมมองขึ้นไปบนอัฒจันทร์และเห็นครอบครัวของผมผมพยายามมองหาว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนนะครับนะมันคือโมเมนต์ที่ดีมากๆ ผมมีสมาธิกับเกมนะครับตลอด90นาทีหรือ95นาทีที่ผมได้รับโอกาสลงเล่นหรือแม้กระทั่งผมเป็นตัวสำรองได้ลงเล่นมาแค่ประมาณ20นาทีผมก็จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยให้อาร์เซนอลชนะ นี่คือบทสัมภาษณ์ของเลอันโด ทอสซานะครับที่เขาพูดถึง มุมมองในการเล่นฟุตบอลของเขานะครับก็อย่างที่บอกคือทอสซาเนี่ยมันเป็นแบบนักเตะที่สำรองอดทนนะใช่ไหมเป็น super sub เป็นนั่นนู่นนี่มากมายซึ่งหลายคนก็อาจจะแบบ บางคนยังแซวเลยว่าแบบทอสซาเนี่ยพอลงตัวจริงเล่นไม่ดีแต่พอเป็นสำรองมันดีกว่านั่นนู่นนี่ซึ่งเอาจริงๆอ่ะในมุมนักฟุตบอลอ่ะมัน ทุกคนมันก็อยากเป็นตัวจริงกันอยู่แล้วเนาะมันก็อยากเป็นตัวจริงกันอยู่แล้วทั้งคู่นะ นะครับดังนั้นมันก็อ่ะถือว่าเป็น <laughs> mindset ที่ดีก็แล้วกันนะครับของเลอันโด ทอสซานะครับ ประมาณนี้ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วทุกคนบอกแล้วว่าวันนี้ข่าวไม่ค่อยเยอะนะครับนะก็นั่นแหละพยายามจะคัดที่มันน่าสนใจมานะครับวันพรุ่งนี้ปรืนนี้ก็อาจจะมีผลการแข่งขันที่มันแบบเยอะขึ้นแหละนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันต่อไปเนาะ แล้วก็ขออนุญาตแจ้งข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ตอนเย็น1 ทุ่มเนี่ยผมจะไม่ได้มีไลฟ์สดนะเดี๋ยววันนี้ไปดูบอลทีมชาติไทยนะครับไม่มีไลฟ์สดนะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวก็จะ ทำคลิปชดเชยให้นะครับวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละปกติจะหยุดใช่ไหมเสาร์อาทิตย์จะหยุด น่าจะเป็นวันอาทิตย์เพราะวันเสาร์เนี่ยก็ไปงานพี่ก๊อต วันอาทิตย์ว่ายังว่างอยู่ก็เดี๋ยวอาจจะทำคลิป ให้นะครับนะโอเคทุกคนยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับขอให้ถูกหวยกันหมดนะครับส่วนใครที่ไม่ถูกเนี่ยก็ ไม่เป็นไรนะครับนะชีวิตมันยังมีคำว่างวดหน้าเสมอ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ โอเค วันนี้ไปแล้วทุกคนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน เจอกัน